คำกล่าวปฏิญาณตน ชุมชนต้นแบบ ลดละเลิกบุหรี่ เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก 31 พฤษภาคม 2555 ถวายเป็นพระราชกุศล 84 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพุทธบูชา 2,600 ปี พุทธชยันตี การตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ชาวอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ขอตั้งจิตอธิษฐาน ปฏิญาณตน ละ เลิก บุหรี่ อันเป็นเหตุของโรคภัยต่างๆ และเป็นต้นทาง สู่สารเสพติด ร้ายแรงอื่นๆ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีคุณ แห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในที่นี้เป็นพยาน บุญกุศลในครั้งนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายเป็น พุทธบูชา ในโอกาส 2,600 ปี พุทธชยันตี แห่งการตรัสรู้ ขององค์ สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และถวายเป็น พระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ในวาระที่ ทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา ด้วยความดี ที่ได้ปฏิญาณตน ละ ลด เลิกบุหรี่ ในครั้งนี้ ขอความตั้งใจ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงสำเร็จด้วยดี ปราศจากอุปสรรคปัญหา และส่งผล เป็นความสุข แก่ข้าพเจ้า ครอบครัว ญาติ และประเทศชาติสืบไป